เชื่อไหมครับว่า McDonald เนี่ยเคยประสบปัญหาในการกู้เงินไปทำธุรกิจไม่ผ่านนะครับทำให้ความฝันที่จะขยายสาขา McDonald ไปทั่วโลกเนี่ยต้องพังทลายลงไปในวันนั้น แต่สุดท้ายครับเจ้าของ McDonald หรือว่าเรย์ครอกเนี่ยไปเจอบุคคลบุคคลหนึ่งครับที่ให้คำแนะนำว่าถ้าอยากจะกู้ผ่านเนี่ยนายแบงค์เขาดูอะไร แล้วต้องนำเสนอยังไงแบงค์ถึงจะยอมปล่อยกู้ให้ McDonald และเป็นจุดประกายความสำเร็จของ McDonald ที่ทำให้ McDonald กลายเป็นร้านฟาสต์ฟู้ดที่ใหญ่ที่สุดในปัจจุบันมูลค่ากว่า สี่ ล้านล้านบาทเรื่องราวเป็นยังไงวันนี้จะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับผม NopPongsatorn นะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจนะครับเพราะว่าปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ในคณะเนี่ยผมก็จะสอนให้นักศึกษาเอาความรู้ไปเข้าห้องสอบใช่ไหมครับเราก็เลยรู้สึกว่าเออเสียดายความรู้พวกนี้นะก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังในภาษาธุรกิจเปลี่ยนมาเป็นภาษาคนทุกคนที่กำลังฟังอยู่จะได้เข้าใจเรื่องธุรกิจโดยที่ไม่ต้องเอาไปใช้ในห้องสอบแต่เอาไปใช้ในชีวิตจริงครับตอนนี้เองเนี่ยเรายังอยู่ในซีรีส์ของเรื่องการถอดบทเรียนธุรกิจจากบริษัทชั้นนำนะครับเพราะว่าเราเชื่อว่าธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาน่าจะผ่านอะไรมาเยอะนะครับดังนั้นมันคงเป็นเรื่องดีถ้าเราจะสามารถถอดบทเรียนว่าเขาผ่านอะไรมาเขาทำอะไรมาทำไมเขาถึงประสบความสำเร็จและเขามีกลยุทธ์ยังไงในการผ่านพ้นวิกฤตต่างๆในการขยายบริษัทให้กลายเป็นธุรกิจระดับโลกได้ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็จะเอามาเล่าให้ฟังในซีรีส์นี้นะครับอย่างเช่นตอนก่อนหน้าครับเราก็เล่าให้ฟังไปว่าเจ้าของ Starbucks เนี่ยมีกลยุทธ์ยังไงในการทำให้ Starbucks ขยายสาขาไปได้ทั่วโลกนะครับและ Starbucks เนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนคุณจากลูกค้าธรรมดาให้กลายเป็นลูกค้าประจำได้กลยุทธ์เขาคืออะไรถ้ายังไม่ได้ฟังตามไปฟังกันได้แล้วก็ตอนถัดมานะครับเราก็เล่าเรื่อง McDonald ให้ฟังนะว่าประโยคเด็ดของเรย์คอกเจ้าของ McDonald เนี่ยก็คือคำพูดที่บอกว่าพวกคนโง่ที่มีการศึกษาเนี่ยมีอยู่เต็มไปหมดเลยทำไมการศึกษาที่สูงขึ้นไม่สามารถทำให้การันตีความสำเร็จได้มากขึ้นนะครับและเรย์คอกทำยังไงถึงสามารถเปลี่ยนร้านฟาสต์ฟู้ดเล็กๆนะครับ McDonald ให้กลายเป็นร้านที่สามารถขยายใหญ่โตได้นะครับผ่านวิกฤตช่วงการเงินมายังไงทำให้ McDonald เนี่ยถีบตัวเองจากร้านฟาสต์ฟู้ดร้านแฮมเบอร์เกอร์ที่เหมือนร้านอื่นๆเนี่ยแต่กลับกลายมาเป็นร้านฟาสต์ฟู้ดเบอร์หนึ่งของโลกได้เล่าให้ฟังไปแล้วในตอนที่แล้วนะครับตอนนี้เป็นตอนที่สามของ McDonald แล้วนะครับเราจะมาคุยกันว่าเรื่องของ McDonald เนี่ยมันมีเรื่องที่ต้องเล่าเยอะมากเลยแต่ว่าเรื่องหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าทุกคนอาจจะสนใจกันก็คือในเรื่องของการที่เรย์คอกหรือว่าเจ้าของ McDonald เนี่ยเขาเคยมีความคิดนะครับมีไอเดียที่จะไปขอกู้เงินจากนายแบงก์หรือว่าธนาคารเพื่อที่จะเอาเงินก้อนนั้นนะไปขยายธุรกิจสาขาของ McDonald นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือทุกธนาคารที่เรย์คอกเดินเข้าไปขอเงินกู้เนี่ยปฏิเสธทั้งสิบธนาคารเลยนะครับเพราะว่าเรย์คอกเนี่ยเข้าไปในโมเดลของร้านอาหารแล้วก็เรย์คอกเองเนี่ยเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานสูงมากนะครับก่อนที่จะมาทำแมคโดนัลล์เนี่ยเขาก็มีไอเดียหลายอย่างไปเสนอในธนาคารอยู่แล้วดังนั้นบางครั้งพอเดินเข้าไปที่ธนาคารเนี่ย แบงก์ก็ปิดประตูรับแล้วครับไม่อยากจะรับเข้ามาเป็นลูกค้าเพราะว่ารู้ว่าไอ้คนเนี้ยมันเอาอีกแล้วคนเนี้ยมาเสนออีกแล้วแต่ว่าอันนี้คือจุดเด่นของเรครอกนะครับผมคิดว่ามันเป็นจุดที่ทำให้เรครอกมีแมคโดนัลล์อย่างทุกวันนี้ได้เพราะว่าสิ่งที่เขาทำคือเขามีความทะเยอทะยานสูงมากนะครับไม่ว่าคนจะปฏิเสธกี่ครั้งแต่เขาก็ยังเชื่อว่าไอเดียที่เขาคิดขึ้นมาใหม่มันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเสมอ ซึ่งเรครอกเองก็พูดอยู่หลายครั้งนะครับว่าคนพวกนี้เขาไม่ได้เข้าใจเลยว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ยมันมีความยิ่งใหญ่ขนาดไหนเขาเห็นแค่ตัวเลขในมือเขาเห็นแค่เอกสารต่างๆที่บางคนบางธุรกิจนะครับเขียนให้มันดูดีดูหรูมานายแบงก์ก็เชื่อแล้วนะในขณะที่ของเขาเองเนี่ยเป็นธุรกิจที่มันมีโอกาสโตระดับโลกจริงๆแต่ทำไมแบงก์ถึงไม่เชื่อนะครับก็อันนี้คือประเด็นนะที่ทำให้ McDonald เนี่ยยังไม่สามารถกู้เงินได้สักทีนะเพราะว่าหลายคนมองว่ามันก็แค่ร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับนายแบงก์ก็มองว่าร้านอาหารร้านเดียวจะไปขยายสาขาอะไรให้มันเยอะแยะมากมายนะมันจะขยายสาขาได้ยังไงไปทั่วโลกมันเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่ว่าตอนนั้นครับก็เป็นความโชคดีของเรครอกที่ไปเจอนักการเงินคนหนึ่งนะครับที่ปัจจุบันก็เป็นหุ้นส่วนที่สำคัญของ McDonald นะครับคนคนนั้นเนี่ยเขาให้คำแนะนำกับเรครอกไว้ว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยนายแบงก์หรือว่าธนาคารเนี่ยเขามองอยู่แค่อย่างเดียวนะครับในการปล่อยเงินกู้สินเชื่อธุรกิจนั่นก็คือเรื่องของความเสี่ยงนะครับพอเราพูดถึงเรื่องสินเชื่อเรื่องการปล่อยให้ยืมเงินกู้ของธนาคารเนี่ยยังไงก็ตามมันจะเป็นเรื่องของความเสี่ยงทุกครั้งเลยนะความเสี่ยงคืออะไรความเสี่ยงคือความเสี่ยงที่ว่าถ้าธนาคารปล่อยเงินกู้มาให้เราแล้วมีโอกาสมากหรือน้อยแค่ไหนที่เราจะจ่ายเงินคืนให้กับธนาคารได้เต็มจำนวนพร้อมกับดอกเบี้ยนะครับนั่นทำให้หลายครั้งเราจะสังเกตนะครับว่าสินเชื่อที่ปล่อยเงินกู้ยากๆคือสินเชื่อส่วนบุคคลนะถูกปะก็คือสินเชื่อที่เราไม่มีหลักทรัพย์ไปค้ำประกันอะไรเลยนะเขาจะขอดูอะไรครับเขาจะขอดูสลิปเงินเดือนนะครับเพราะว่าเขาอยากดูว่าเราเนี่ยได้เงินเดือนมาคงที่ไหมมั่นคงไหมถ้าเป็นสลิปเงินเดือนที่ออกมาจากบริษัทชั้นนำเช่นปตท เอส ซี จี เป็นข้าราชการแบบนี้ธนาคารก็จะมีความรู้สึกสบายใจมากขึ้นเพราะว่ายังไงคนพวกนี้กู้เงินไปเดี๋ยวเขาก็จะมีรายได้กลับเข้ามาก็ได้จะเอาเงินมาจ่ายได้ถูกปะครับแต่มันก็ยังปล่อยยากอยู่ดีนะเพราะว่าคุณมีโอกาสที่จะเบี้ยวหนี้คือได้เงินเดือนไงแต่ไม่เอาไปจ่ายถูกไหมครับฉะนั้นอะไรล่ะที่ธนาคารปล่อยเงินกู้ได้ง่ายขึ้นก็เป็นที่มาว่าเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับปกติแล้วธนาคารเวลาที่จะปล่อยเงินกู้เนี่ยแล้วมีหลักทรัพย์ค้ำประกันธนาคารจะปล่อยง่ายกว่ามากๆนะครับยกตัวอย่างเช่นสินเชื่อที่เวลาเราอยากทำธุรกิจบางคนเนี่ยก็มีรถอยู่คันหนึ่งก็เอารถไปเข้าธนาคารได้เงินก้อนมาอาจจะ สามแสน สี่แสน ห้าแสน บาทแล้วก็ผ่อนคืนกับธนาคารรายเดือนเดือนละ ห้าพัน เดือนละ หนึ่งหมื่น บาทถูกไหมซึ่งสิ่งพวกนี้ครับคือสิ่งที่ธนาคารชอบเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ยอมไปจ่ายธนาคารก็ยึดรถเราได้เพราะรถเนี่ยมันยึดง่ายนะครับถ้าสมมุติว่าเขามีสิทธิ์ในการยึดรถของเราคือเขาเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์เนี่ยเพราะเราไม่ยอมจ่ายหนี้เขาเห็นรถคันนี้ที่ไหนเขายึดได้เลยนะก็เลยเป็นที่มาว่าสินเชื่อรถของบ้านเราเนี่ยก็เลยปล่อยกู้กันง่ายมากบางคนติดเครดิตบูโรก็ยังสามารถปล่อยกู้กันได้นะครับเพราะเหตุผลนี้นี่แหละอ่าแล้วสินเชื่ออะไรที่ธนาคารไม่เสี่ยงไปกว่านั้นอีกนะครับก็คือสินเชื่อบ้านเพราะว่าสินเชื่อบ้านเนี่ยธนาคารปล่อยเงินกู้หนึ่งล้านบาทถูกไหมสมมติคุณผ่อนมานิดนึงแล้วคุณเบี้ยวหนี้ธนาคารยึดไป ตอนนั้นบ้านราคาอาจจะกลายเป็น สอง ล้านบาท หรือว่าสองล้านห้าแสนบาท สาม ล้านบาท เพราะมูลค่าของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันเพิ่มขึ้นทุกวันถูกไหมครับ มันทำให้ธนาคารเนี่ยสบายใจที่จะปล่อยนะ แต่หลายคนบอกว่าทำไมกู้บ้านไม่ผ่าน ก็หลายครั้งมันมีปัจจัยครับ เพราะว่าผ่อนบ้านเนี่ยผ่อน สามสิบ ปี ถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัว โอกาสที่เขามองแล้วเขาเห็นว่าโอ้สามสิบ ปีเนี่ยจะมีรายได้คงที่ไหม ถ้าเขาไม่มั่นใจเขาก็อาจจะไม่ปล่อยในที่สุดนะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับ อยากให้เข้าใจตรงนี้ก่อนว่าธนาคารเนี่ยมองเรื่องความเสี่ยงเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ดังนั้นกลับมาที่เรื่องเรครอกนะครับ เจ้าของ McDonald ของเรา ว่าพอเขามีไอเดียธุรกิจไปขอกู้เงินนะครับ แน่นอนว่าธนาคารมองเรื่องความเสี่ยงครับ ว่าธุรกิจธุรกิจนี้จะสามารถหาเงินกู้มาคืนได้ไหม ด้วยความที่ McDonald เนี่ยเขาอยากจะขยายสาขาไปทั่วอเมริกา ขยายสาขาไปทั่วโลก เขาต้องการวงเงินกู้ในวงเงินที่สูงครับมันทำให้นายธนาคารหรือว่านายแบงค์เนี่ยก็มองว่ามันมีความเสี่ยงสูงมากนะที่เงินจำนวนเยอะขนาดนี้ตอนนี้มันไม่ได้มี business model หรือว่าแผนธุรกิจอะไรที่มาพิสูจน์ได้เลยว่าการกู้เงินไปจำนวนนี้เราจะสามารถทำให้ McDonald เนี่ยขายดีกำไรเป็นกอบเป็นกำแล้วเอากลับมาจ่ายเงินกู้ให้กับธนาคารได้มันไม่มีอะไรพิสูจน์ได้ถูกปะธนาคารก็เลยรู้สึกว่าเออยังไม่ปล่อยดีกว่านะครับซึ่งนี่คือที่มานะครับว่า partner คนสำคัญคนนี้ที่เข้ามามีส่วนร่วมในความสำเร็จของ McDonald ก็เลยเข้ามาให้คำแนะนำกับคุณเรครอกนะครับว่าธุรกิจของ McDonald ไม่ใช่ธุรกิจเฟรนช์ฟรายหรือแฮมเบอร์เกอร์แต่ธุรกิจของ McDonald ถ้าคุณมองว่า McDonald คือ global brand หรือแบรนด์ที่จะสามารถขยายไปได้ทั่วโลกเนี่ยธุรกิจของ McDonald ต้องเป็นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับคือ McDonald ไปซื้อที่ตรงไหนไปเช่าที่ตรงไหนที่ตรงนั้นมูลค่ามันต้องเยอะขึ้นไปซื้อที่ตรงไหนที่ตรงนั้นมูลค่ามันต้องเยอะขึ้นแล้วคุณจะสังเกตได้นะครับเช่นหลายๆสาขาของ McDonald ในประเทศไทยเนี่ยถ้าไม่ใช่สาขาในห้างก็จะเป็นสาขาที่เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นทำเลทองอะครับก็คือโอ้โหทำเลตรงนี้มันเด็ดมากเพราะว่าเขามองว่าถ้าสมมติลงทุนเงินมาห้าล้านบาทในการที่จะมาซื้อทำเลตรงนี้ทำสาขาของ McDonald สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ บริษัทได้กำไรก็จริงแต่สิ่งที่มีมากไปกว่านั้นคือตอนนี้ที่ดินตอนแรกอาจจะซื้อมาห้าล้านตอนนี้มันกลายเป็นสิบล้านละนั่นทำให้นายแบงค์ครับสบายใจที่จะปล่อยเงินกู้ตรงนี้เพราะอะไรฮะก็โอ้น่าสนใจนะคุณขยายสาขาถ้าสมมติคุณขายไม่ดีอย่างน้อยคุณก็มีที่ดินของตัวเองกำไรจากการขายที่ดินสมมติแบงค์ยึดที่ดินตรงนี้ได้แบงค์ก็ได้กำไรจากการขายที่ดินตรงนี้ด้วยก็แทบจะเรียกว่าอันนี้ลดความเสี่ยงได้สองเด้งเลยหนึ่งคือธุรกิจถูกปะพอเห็นงบการเงินแล้วแมคโดนัลล์ขายดีก็ถ้าขยายสาขาก็อาจจะทำให้กำไร return กลับมาดีมีเงินมาจ่ายหนี้ได้ถูกปะอย่างที่สองก็คือเรื่องของที่ดินตอนนี้ปล่อยเงินกู้ให้ไอเนี้ยไปห้าล้านบาททำสาขานี้ปรากฏว่าที่ดินเพิ่มขึ้นเป็นหกล้านเจ็ดล้านยึดมาแบงก์ก็เป็นกำไรอีกนะครับนี่คือที่มาว่าตอนนั้นเนี่ยเรครอกที่ติดปัญหาว่าเกือบจะกู้เงินแบงก์ไม่ได้ทำให้ไม่สามารถขยายสาขาแมคโดนัลล์ไปได้ทั่วโลกเนี่ยก็จบปัญหานี้นะครับโดยการเอาไอเดียเนี้ยเรื่องของทำเลนะครับเรื่องของที่ดินไป เล่าให้กับนายแบงค์ฟังไปเล่าถึงความเป็นไปได้ที่ McDonald จะกลายเป็นร้านอาหารที่ใหญ่ที่สุดในโลกไม่พอแต่เราคือร้านอาหารเราคือบริษัทที่มีมูลค่าของที่ดินสูงมากที่สุดในโลกถูกปะคุณนึกดูสิสมมุติว่าเศรษฐีของไทยมีที่ดินเป็นเจ้าของที่ดินที่ไหนบ้างครับก็เต็มประเทศไทยถูกไหมแต่ McDonald ครับเป็นเจ้าของพื้นที่ที่อยู่ทั่วโลกนั่นคือทำเลทองต่างๆที่อยู่ทั่วโลกเนี่ยเป็นของ McDonald นายแบงค์มองตรงนี้นายแบงค์มองเห็นโอกาสตรงนี้มองเห็นความเสี่ยงที่มันลดลงก็เลยปล่อยกู้ให้กับ McDonald ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ McDonald เนี่ยขยายสาขามาจนกลายเป็นร้านฟาสต์ฟู้ดที่ใหญ่ที่สุดในโลกมีมูลค่าปัจจุบัน สี่จุดสี่ ล้านล้านบาทได้ในที่สุดนะครับถ้าคุณชอบเรื่องราวของ McDonald นะครับเรายังมีเล่าให้ฟังอีกหลายตอนเลยนะครับแต่ตอนนี้เราพักเรื่อง McDonald ไปไว้ก่อนเพราะว่าหลังไมค์ครับตอนนี้มีคนถามมาเยอะมากว่าในยุคแบบนี้ในยุคโควิด สิบเก้า นะครับในยุคที่ไวรัสแพร่ระบาดเป็นวิกฤตเศรษฐกิจเบาๆแล้วนะครับคนไม่กล้าจับจ่ายใช้สอยนะครับไม่กล้าออกจากบ้านแบบนี้ทำธุรกิจอะไรดีทำธุรกิจตอนนี้จะ work ไหมแล้วคนที่ทำธุรกิจปัจจุบันอยู่มีอะไรที่ต้องระวังต้องรับมือยังไงกับยุคเศรษฐกิจฝืดเคืองนะครับหลายกิจการตอนนี้นะครับปิดไปแล้วนะครับกิจการสายป่านสั้นๆหลายโรงงานปิดไปแล้วกิจการเล็กๆนะครับธุรกิจออนไลน์ของหลายคนซื้อสินค้ามาสต็อกจมนะครับขายของไม่ได้กันแล้วนะครับขาดทุนกันไปแล้วบางคนไปกู้หนี้ยืมสินมาทำธุรกิจตอนนี้ขาดทุนไปแล้วโดนปรับไปแล้วทำยังไงถึงจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้ติดตามในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมจะมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจนะครับและวิธีการรับมือสำหรับตอนนี้ครับอย่าลืมแชร์คลิปวิดีโอนี้ไปให้เพื่อนๆของคุณด้วยเพราะว่าถ้าคุณดูคลิปนี้คนเดียวคุณก็จะได้ความรู้ได้ไอเดียเนี้ยไปคนเดียวแต่ถ้าคุณแชร์ไปให้คนที่คุณรักให้เพื่อนของคุณคนที่เขากำลังจะทำธุรกิจผมเชื่อว่าเขาน่าจะได้ความรู้ได้ไอเดียเนี่ยไปปิ้งธุรกิจของเขาไปทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จได้ครับแล้วก็ตอนนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ติดตามช่องกันไปด้วยนะครับคุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเราเชื่อว่าความรู้ธุรกิจไม่ควรจะอยู่แค่ในห้องเรียนหรือว่าในกระดาษข้อสอบครับแล้วก็ตอนนี้ผมไปแล้วอย่าลืมเข้ามาติดตามชมคลิปวิดีโอใหม่ๆกันตลอดสำหรับวันนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ
ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ ตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกัน แล้วก็ฝากกดไลค์ก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ผมไปแล้วอย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ